เปิดใจพร้อมน้ำตา นุ่น สุทธิภา อึดอัดมานาน ตอบตรงเป็นคนไม่ตอแอ X ลอ ไม่แย่งผัวใคร น้อมรับคนหาว่าดอกไม้สีทอง หลังมีข่าวดราม่ามือที่สามนิกกี้ขีดกลางก้อย จนทำให้ทั้งคู่เลิกกัน งานนี้นุ่นขีดกลางสุทธิภา คงแม่วดี ขอสัมภาษณ์จัดเต็มแบบหมดเปลือกกับพิธีกร แพรรี่ ไพรวัน ประเดิมเทป exclusive แรกของรายการ แย่งซีน ทาง YouTube ช่อง แปด คิดยังไงกับคนที่ตีตราเราว่าแย่งซีนทัวร์ลงประเด็น นิกกี้ขีดกลางก้อย คะ ตอนที่ไม่มีสติคือตอนที่ได้รับสายโทรศัพท์ว่ามีคนปั่นเราอยู่นะ อย่าตกใจนะ เราก็แบบอะไร ไม่รู้เรื่อง นั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ ไม่รู้เรื่องจริงๆ และเราก็คิดว่าคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ไม่มีอะไร เราไม่ได้คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่โต ใช่ เราคิดว่าไม่มีอะไร คนก็คงอิน ดูแล้วอิน เราก็ไม่รู้ว่าเราจะดีใจ หรือเสียใจดี เราจะเสียใจที่คนด่า หรือดีใจว่า อ๋อ กูแสดงสมบทบาท เราก็คิดว่าคงเป็นวัฏจักรวงการบันเทิง เป็นปกติเริ่มรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็ก แอลไมเอกปกติตอนไหน อาม่าโทรมา ที่บ้านโทรมาแบบว่า เนี่ยเหรออีถามแล้วนะ อีใหญ่โทรมาถามบอกว่ามันมีข่าวอะไรกัน จริงๆเราเป็นคนไม่ค่อยพูด และไม่อยากพูดอยู่แล้ว เพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องของเรา การที่ใครมีปัญหาอะไรกันอันที่เป็นข่าว เราไม่ได้เกี่ยวด้วย คือมันไม่ได้เกี่ยวด้วยจริงๆ พอที่บ้านเราถาม คนที่เราแคร์ถาม เราเลยรู้สึก โอเค เราแจ้งหน่อยว่ามันไม่มีอะไร คือด้วยความที่เวลาคิดน้อย เราก็ไม่ค่อยได้นอน และถูกคนกรอกหู แต่ว่าคือสุดท้ายแล้วเราก็ไม่โทษคนอื่น เพราะเป็นที่ตัวเราเอง เพราะเราเป็นคนลงเอง เป็นคนแจ้งเองอะไรที่แจ้งไปแล้วมันเป็นประเด็น เหมือนไปเพิ่มไฟเข้าไป เหมือนน่าจะพี่น้องด้วย ที่เราแจ้งว่าเป็นพี่น้อง ก็เป็นพี่น้องจริงๆ เรื่องจริงก็ยังยืนยันว่าไม่มีอะไรในกอไผ่ ไม่มีอะไรในกอไผ่เลย คือแห้งมาก ไม่มีอะไรเลย แหวกเข้าไปไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าเรื่องจริงกับพี่นิกกี้อย่างนี้ เราไม่มีเรียกว่าเป็นน้องสาว เราเรียกว่าเราเป็นน้องชายด้วยซ้ำ เพราะทุกวันนี้เราก็เรียกมันว่าลูกพี่ หรือเราคุยกันลูกพี่ว่าไง ลูกพี่จะถ่ายอะไร และเราก็คอย support ผลักดันกัน เวลาที่เราทำคอนเทนต์กับพี่นิกกี้ ก่อนที่เราจะเอาไปลงช่อง เคยมีเอะใจว่าสักวันมันต้องมีดราม่า ประเด็นเลยคอนเทนต์แต่ละอันที่มันออกไปเนี่ย มันก็เป็นของช่องพี่นิกกี้ทั้งหมดเลย ส่วนของช่องนุ่น นุ่นก็แบบมันคนละแนวกัน จริงๆเราเป็นคนให้เกียรติพี่เรา เพราะพี่เราเป็นคนให้โอกาสเราหมดทุกอย่าง ลูกพี่เราเนี่ย เราก็แบบอะไรก็แล้วแต่ลูกพี่เลย ก็แล้วแต่เขา เราก็รู้อยู่ว่าช่องเขาเนี่ย คอนเทนต์ประมาณไหน character ไหนให้คนได้ดูกัน ที่คนดู happy และมีความสุขอะไรแบบนี้ค่ะ เราเข้าใจก็ช่วยกันผลักดัน มึงอยากได้แอร์บทนี้ใช่ไหม โอเคกูเล่นให้ได้